คุณผู้ชมคะตอนนี้ทรายอยู่ที่สวนเห็ดศรีวิไลค่ะ ในพื้นที่ของตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของเรานี่เองนะคะ ซึ่งทรายจะพามาดูกันว่ากว่าจะมาเป็นเห็ดนางรมฮังการีสวยๆแบบนี้ จะมีขั้นตอนกรรมวิธีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ฝนตกรินรินแผ่นดินก็หอมหวนหวน เอาส่วนเอาส่วนเอาส่วนกันไปเก็บเห็ด สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮารสเด็ด
ก็จะเป็นส่วนผสมอ่าเหมือนอ่าขี้เลื่อยแล้วก็พวกอ่าพวกกลุ่มรำพวกอ่าแร่ธาตุ
อ่า
จะเป็นส่วนผสมในในในก้อนเชื้อนะครับผม
อันนี้หลังจากที่เราหยอดเชื้อเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้ครับผม
อันนี้
อันนี้ก็จะจะเป็นครับ
คือจะเห็นได้ว่าเป็นสีน้ำตาล
ครับผม
แล้วก็มีเชื้อเห็ดอยู่ข้างบน
ครับผม
ส่วนอันนี้
อันนี้ก็คือ
เป็นอันที่เราบ่มแล้ว หลังจากที่เสร็จขั้นตอนนี้ปุ๊บเราจะมาบ่ม
ใช่ ใช่ครับผม
จะเห็นได้ว่าอันขาวๆที่มันวิ่งอยู่ในเนี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ ก็คือเชื้อของเห็ด
ใช่จะเป็นอ่าใช่จะเป็นเส้นใยที่มันจะเดินนะครับผม
ค่ะ
ก็ก็คือเหมือนลูกค้าเอาไปเนี่ยก็คือให้สังเกตว่าเหมือนที่อ่าที่ที่ที่ก้นของถุงนะครับอาจจะถ้าเชื้อเดินขาวเต็มแล้วเนี่ยก็คือสามารถพร้อมที่จะเอาไปอ่าเปิดดอกได้เลยก็คือเอากระดาษกระดาษ
พอเอากระดาษตรงนี้ออกปุ๊บ
ครับผมก็ก็อาจจะลดน้ำลดน้ำก็คือพยายามอย่าให้เข้าหน้าก้อนนะลดจากบนลงล่างแล้วลดเฉียงเฉียงนะ
ค่ะ ค่ะ ลดปกติอย่าให้เข้าตรงนี้
ใช่ใช่ครับผม
พอลดเสร็จปุ๊บ
ครับผม
เห็ดพอเราเอากระดาษตรงนี้ออก เห็ดก็จะออกมาทางนี้
อ่าใช่ครับผม
สามถึงเจ็ดวันอย่างที่พี่บอก
ใช่ประมาณนี้ครับผม
ก็สามารถเก็บเห็ดไปรับประทานได้เลย
ครับผม
อันนี้เป็นความง่ายดาย <laughs> ความง่ายดาย
ใช่ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าจะลองนำไปปลูกรับประทานเองที่บ้านก็ได้นะ
ครับ ใช่ครับผม
ถ้าถ้าสมมติว่าสักหนูจะทำรับประทานสักหนึ่งมื้อเนี่ย หนูจะมีไว้ที่บ้านสักประมาณกี่ก้อนคะพี่
จริงๆถ้าหนึ่งมื้ออะก็ประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบก้อนก็
ยี่สิบสามสิบก้อน
ใช่ครับผมก็คือสามารถเอาเอาไปรับประทานเองเหมือนว่า ทุกๆอ่าบางทีก็สักสามสี่วันครั้งอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็สามารถเอาเอาไปเป็นเมนูประจำบ้านได้เลยนะครับผม
อ๋อ อันนี้ก้อนละเท่าไหร่
อันนี้ก็อยู่ที่ราคาขายตกก้อนละประมาณแปดถึงสิบบาทนะครับ
แปดถึงสิบบาท
ครับผมก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณการสั่งซื้อนะครับผม
อืม
ก็ถ้าเหมือนว่าไม่ไม่ถึงร้อยก้อนก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าปริมาณมากก็ราคาก็ลดหลั่นกันไปนะครับผมตรงนี้นะครับ
อื ม ค่ะอ๋อถ้ายิ่งซื้อมากก็
ใช่ราคาก็จะลดลง
ราคาก็จะลดลง
ครับผม ใช่ครับผม
ก็ถ้ามีติดไว้ที่บ้านสักสิบก้อนยี่สิบก้อนก็ก็ได้อยู่นะสำหรับคนที่ไม่อยากจะไปซื้อที่ตลาด
ใช่ ครับผม ใช่ครับผม
หรือว่าอยากจะมีไว้รับประทานเองในครอบครัวก็สามารถ
ครับผม
เพราะที่นี่ก็ขายก้อนด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผม เพราะเหมือนบางคนอ่ะแบบอยากกินดอกเห็ดเล็กๆอ่ะบางทีรสชาติดอกเห็ดที่ขนาดเล็กอ่ะ
ค่ะ
มันจะความหวานอะไรเนี่ย
อร่อยกว่า
มันจะอร่อยกว่ากับดอกที่มันมีขนาดใหญ่นะครับผมบางทีอาจจะบางคนเอาไปผัดน้ำมันหอยอะไรแบบเนี้ยบางทีในตลาดเห็ดดอกเล็กๆอาจจะไม่มีขาย
ค่ะ อืม
ถ้าเหมือนถ้ามีขายก็ราคาจะสูงกว่าราคาที่ดอกขนาดปกติทั่วไปนะครับผม
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะเป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับผมตรงนี้นะครับ
ตามผู้ไม่ก็ใหญ่ใบหนา มัน ดอกจูมดอกบานติปิตุปุชูช่อ เหมือนแก้มผู้สาวบ้านนาที่เฝ้าคอยรอ อายมา
ถ้าเกิดหนูซื้อ
ครับผม
ก้อนเห็ดที่เนี่ย พร้อมแล้วที่จะออกดอกไปปุ๊บ
ครับ
เอากระดาษข้างหน้าออกข้างหน้ามันออก เจ็ดวัน
ใช่
สามถึงเจ็ดวันจะออกดอก
ประมาณนี้ เอาดอกชุดแรกอะนะ
ค่ะ
แล้วก็ชุดที่สองก็คือก็ห่างกันประมาณสักเจ็ดวัน
ค่ะ
ก็ทยอย ห่างกันไปเหมือนว่ามันอยู่ที่ว่าเหมือนชุดแรกอะธาตุอาหารสารอาหารในก้อนมันก็มีอยู่อ่ามีอยู่ดีว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะ
ค่ะ
อ่าพอชุดที่สองมันก็
มันก็จะน้อยลงน้อยลงค่ะ
น้อยลงหมายว่า จำนวนอ่าน้ำหนักต่อหนึ่งช่อชุดแรกมันจะน้ำหนักประมาณสักอ่าครึ่งขีดถึงหนึ่งขีด แล้วก็พอชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่อ่าลดหลั่นลงไปน้ำหนักก็น้อยลงใช่
น้ำหนักก็จะน้อยลงน้อยลง
ก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่การดูแลรักษาหน้าก้อนแล้วว่าเออถ้าเรารดน้ำไม่เข้าหน้าก้อนอ่าเราขูดแต่งหน้าก้อนดีหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะสามารถอ่าอายุก้อนก็จะใช้นานมากขึ้น
อ๋อ อืม
เพราะเหมือนลูกค้าบางคนที่เอาของก้อนผมไปก็ประมาณห้าหกเดือนก็ยังก็ยังออกอยู่นะก็คืออยู่ที่การดูแลการใส่ใจในตรงนั้น
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราจะปลูกรับประทานที่บ้านเนี่ย คืออีกได้นาน
นานครับผมถ้าเราแบบเรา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 ใส่ใจสักนิดนึงอะนะก็เหมือนถ้าคนถ้าคนแบบปลูกต้นไม้อยู่แล้วเนี่ยเหมือนการใส่ใจดูแลเขาเขาเขาก็จะมีอ่าตรงนี้อยู่แล้วละครับ
ค่ะ
มีเทิงเห็ดไข่เห็ดโคนเห็ดไข่ละโงก ขึ้นอยู่น้ำโคกน้ำดงน้ำดอนหัวนา เห็ดเพิงเห็ดเพาะยำแตกดัง
ค่ะ และนี่ก็คือเห็ดสวยๆที่เราเก็บมาจากฟาร์มที่เราได้เห็นวิธีทำกันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะนำเชื้อเห็ดไปเลี้ยงที่บ้าน สามารถนำไปรับประทานเองง่ายๆนะคะ วิธีเพาะเลี้ยงก็ง่ายๆ ดูแลก็ง่ายๆ ก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือว่าสอบถามกับพี่กุ๊กได้ที่ศรีวิไลสวนเห็ดแห่งนี้แหละค่ะ วันนี้ทรายต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ เก็บมาฝากพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ทาเข้าในป่าไปหาเห็ดกัน เห็ดมีมากมายเห็ดมีอยู่หลายชนิด หล่อเลี้ยงชีวิตหมู่เฮา